กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะและก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนาดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 งานซ่อมทางลูกรังนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกณบ้านตระกูลพัฒนาหมู่ 4 ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำทำการฉีดล้างทำความสะอาดโรงครัวของวัดและพื้นที่โดยรอบให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปณวัดป่าบากตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยพร้อมเลื่อยโซ่และรถยนต์ร่วมกับเทศบาลตำบลเชียงดาวและประชาชนบ้านเชียงดาวหมู่ 7 ทำการตัดต้นไม้และขนย้ายเศษกิ่งใบไม้เนื่องจากเหตุพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงณวัดอินทาราหมู่ 7 ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ